ไม่เอาจริง อย่าว่าเขานะ อย่าว่าเขานะ เย้
วันนี้ไม่มีไม่มีสุ
ปี สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห หลังจากห่างหายกันเป็นยังไงบ้างครับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า พบกับผมนะครับ นิรุตนะครับ ช่อง Rookie Channel นะครับ ช่องผมเนี่ยก็เป็นช่องที่เก็บความประทับใจนะครับ แล้วก็เก็บประสบการณ์การไปออกรอบนะครับกับเพื่อนๆนะฮะแต่ละคนก็ให้ประสบการณ์การตีกอล์ฟกับเราที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเก็บประสบการณ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยก็ห่างหายไปเลยนะฮะ ก็ไม่ได้ไปออกรอบเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะเราก็กลัวเหมือนกันจะมาติดคนที่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยได้ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับสามเข็มนะครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาร่วมแก๊งปันสุขกับเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อว่าอยากจะมาร่วมสนุกกันนะครับ ก๊วนของเราก็สนุกสนานนะครับ เป็นพี่ที่น่ารักนะครับ แล้วก็เป็นน้องๆ เป็นเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ เรามีชุมชนที่น่ารักนะครับ ก็ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาร่วม ก๊วนกันสนุกสนานกันได้นะครับผมไปดูบรรยากาศกันว่า สนามกรุงเทพกรีฑาจะเป็นยังไงไป พร้อมแล้วซัดเลยพี่ อือหือโหดชิบหาย ตีด้วยไม่ได้เนี่ย เย้
ไม่ได้วอร์มเลย ก็ปันสุขไม่มีการวอร์ม
น่าน่าลากไปก่อนแล้ว
วันนี้ผมแปลกใจนะ วันนี้ไม่มีไม่มีโซอี้
โอ้ สวยมากครับ โอ้
โอ้โห เหมือนจะดีว่ะพี่สม แห้งออนเลย เฮ้ยดีอ่ะตูดี โอ้ยกิบไปเลย
ยังไม่รับอีกแต่ที่ผมไม่คียังไม่รับนี่เหรอ
ลงไปเลยเอ้ย
เบอร์ดี้
โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ย สุดยอดโหพี่เบิร์ดไม่
โอ้โห
โอ้ไม่เอา
เดี๋ยวไม่ได้นะทวงนะ
โอ้โห มือมือเก็บไปนะ มือเก็บไปดิ
ฝั่งนู้นไม่เกี่ยวฝั่งนู้นไม่เกี่ยวกับเราพลาด
เอาบายบาย
หลุมสองนะครับ เราตีเละเทะ หลุมสองนี่ครับตีเละเทะ ตกน้ำนะครับทีหนึ่งแล้วก็ ผมไม่สามก็แป๊กไปทีนะครับ นี่เรามาดูว่าช็อตสามช็อตสี่เรานะครับจะ on ไหมนะครับถ้าสี่ on ได้ก็ ลุ้นพา <laughs> หรือเปล่านะครับนี่เป็นพาห้านะครับหลุมที่สอง มาดูกัน
ไม่ได้ครับไม่ให้ครับ
<laughs> ต้องให้สิต้องให้สิ
ให้ไม่ได้จริงๆครับผมให้ไม่ได้จริงๆครับ
คุณตู่คุณจะไม่ให้ผมได้ไงผมต้องเอา
หลุมแรกผมยังโดนคุณอยู่เลยนะครับ
เลยลูกชิบหายแล้ว ลูกผมเองครับ ไปตามเขาทำไมฮะ ฝากถือนะถืออย่างนี้เลยนะ ถือให้เห็นผมนะ
เท่าไหร่นี่รุด
ครับพี่
ขึ้นสามใช่ไหม
ใช่ขึ้นสี่แล้วพี่ ช็อตสี่แล้วเนี่ย ตกน้ำตกท่า <coughs> ระยะอยู่ที่
สองร้อยยี่สิบค่ะ
มา เน้นไปหน่อย เฮ้ย ไปไหนอะ ฮะ ตกทราย ดีจริงๆ <laughs> ดีจริงๆ <coughs> ยี่สิบ
ตอนนี้รู้ไหมว่าแคดดี้คอยจะแช่งให้นายตกน้ำตกทรายก่อน
<laughs>
เดี๋ยวได้เยอะนะจ๊ะ
อ๋อไอทิปแคดดี้ใช่ไหมเนี่ย สุดยอดเลย
เสียงสาดีเมื่อกี้ดังชุบหน้าก็ไม่ไว ผิดทางไปหน่อย ตกทรายแล้วนะครับเดี๋ยวเราเบิดทรายให้ดูฮะ ยังไม่เสียที่แต่มันยังแข็งๆอยู่ยังแข็งๆอยู่ ใช่ผมก็ว่าอยู่ ใช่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  นี่เป็นตัวผมเลย กลับไปกลับมา
ไหนอะ ไม่มี ไหนไม่มี ไหนไม่มีทรายเลย โอ้โห พอดีเลย กลางหลุมเลย โอ้โห ดาวสุดๆอะ ทายดาวสุดๆเลยพี่ ช็อตระเบิดทรายนะครับ ไม่ขึ้นก็ท็อปไปเลยนะ ลูกนี้นะครับ เราจะต้อง สาดให้มันผ่านนะฮะสองนิ้ว โอ้โห รอดไหม โอ้ยแรง แรงแรงแรง ลงไปเลยลงไปเลย มาดูพี่เบิร์ดกันนะครับ
ผมเป็นคนใจดีอีกแล้ว เซฟพาไม่ได้
ลงไปเลย
โอ้ยทำไมเบา แคดดี้
เดี๋ยวทำให้ดูพี่
เราคิดอย่างนี้นะ อันนั้นไม่ต้องถามนะ
อย่ามือสั่นดิโหมือสั่นเว้ย ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ว้าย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 เล็ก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  โอ้โหกูจะสองสามพัดไหมเนี่ย เอ้ย
รอดตัวเว้ย
รอดตัวเว้ย ตรงเป๊ะ
อ่ะมานี่มานี่มานี่
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ตู โอ้
นี่มาแล้วมาแล้ว
ดรอ ดีมากครับ โอ้โหย โอ้ยไม่ธรรมดา ไม่บานตลอดนะวะ มีเหมือนกันมีเหมือนกัน โอ้โหดีครับ สวยงามครับ ป๊อก
อิน
โอ้ย ตบทำไมเล่าตบทำไมเล่า หกเจ็ด
เอ้ ยเขินกล้องเว้ย ตัดออกด้วยนะ
เอาช็อตนี้เลยพี่เอาออกเลยไฮไลท์
ตัดออกนี่หมายถึงตัดออก
ตัดออกอากาศ
ต่อให้แล้วนะตัดไม่ได้นะเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
ตามเข้าไปเลย
หลุมที่หกแล้วนะครับ นี่เราก็มาดูว่า ช็อตนี้เรา จะต้องแก้สถานการณ์ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันขวานะครับ <laughs> เป็นวันขวา เขาบอกว่าถ้าลูกออกขวาเนี่ยนะครับ แสดงว่าหน้าเราไม่นิ่งนะฮะเราอยากจะมองเป้าหมายนะฮะ เราก็ต้องแก้สถานการณ์โดยการ ออมอง มองลูกนะครับ หน้าต้องอยู่ที่ลูกนะครับ หน้าต้องอยู่ที่ลูกตลอดเวลาหมุน ก็จะทำให้เราไม่เกิดอาการหน้าไวนะครับ ลูกก็จะไม่ออกขวา อันนี้คือทฤษฎีของผมเองนะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ ลองปรับใช้ดูของตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปดูช็อตสองกัน เขาบอกว่าเรา ข้ามน้ำมาแล้ว ของใครอ่ะนั้นอ่ะ โอเค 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 ของผมอยู่ตรงนู้น <laughs> เราก็ต้องตี safe safe เอา เอานี่ละกัน แก้สถานการณ์กันนะครับ อันนี้เพราะว่าเราสู้ไม่ได้
เรายังได้ลุ้นสามออน
ใช่
เป็นพาห้า
เราออกมาตรงนี้ก่อนนะครับ
อย่าให้ถึงต้นไม้นะคะเพราะตรงนั้นเป็นน้ำ
ว้าย <laughs>
เอาแค่ฟรีดอก
โอ้ย โอ้โห
นิดเดียวมีแรงนิดเดียว
ตี ขึ้นไหมพี่ โอ้อีกลูกอีกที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 พี่อีกที ตี ขึ้นไปแล้วนะครับ
หกแล้ว โอ้โหลูกนี้ก็สุดยอดอีก เฮ้ยไปแอบซุ่มไหนมาวะ
เบรกทันแล้วพี่เบรกทันแล้ว อีโอ้โหเสียงดีมาก ออนเลยมั้งน่ะ โอ้ โอ้เขาวงมั่นใจไว้สองออนไปเลย หมุนสุด นี่อีกคนหนึ่งโหยแน่นมาก มาดูช็อตสองนะครับว่าจะ รอดไหม เท่าไหร่เนี่ยแค่ดี
ร้อยหกสิบห้านายแต่มันกดลงตีร้อยเจ็ดสิบแหละ
เอาเลขห้าก็ได้ครับ
ระยะออนเลยเนี่ย เฮ้ยเบาเบาเบา
เอ้ย ปลอดภัยปลอดภัย โอ้โห สวยงาม
สวยมากครับ โอ้โห
ออนไปเลย สายแล้วเว้ย แล้วเราก็มาถึงหลุมสุดท้ายกันแล้วนะครับ บนกรีนนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พี่สมกี่ออนแล้วพี่สิ
สามมานี่ครับ
เฮ้ย
ผมพัดพา
พัดพาครับ
คุณเมื่อกี้ผมตกตรงไหน
ที่ไรไหน
พี่ตูพัดพาเหรอ พี่ตูพัดพาเหรอ โอ้ย
ลงแล้วน่ะ
พัดพากินรอบวงเด้อ
คุณทำไมใจร้อนพัดก่อนวะ
ฟึบโอ้โห
เลยอ่ะดีไม่เทอร์โบนะ แม่งยากมากเลยเนี่ยพัดนี่จีนเขาทำใหม่ผมมาเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ย
หลุมสุดท้ายของพี่เบิร์ดนะครับ ฟืบลงไหมลงไหมไม่ถึงนะครับ
ไม่รู้พัดหลุมสุดท้าย
ตกลายแล้ว โอ้
พัดยากมาก
ย
เบาเหมือนกัน เบาเหมือนกัน
<laughs> ไม่เอาจริง อย่าว่าเขานะ อย่าว่าเขานะ ก็เอาเป็นว่าจบไปแล้วนะครับกับ สิบแปด หลุมนะครับที่กรุงเทพกรีฑานะครับ แล้วก็มีก๊วนของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็เหนื่อยกันมากนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับการกลับมาในครั้งนี้ก็สนุกมากนะครับ เอาไว้ครั้งหน้านะครับ เราไปดูกันอีกทีว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ดูนะครับ สวัสดีครับ